สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย พี บี เอส ทีวีจออีสานทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งกับช่วงเวลาที่จะนำทุกท่านไปสัมผัสเรียนรู้และติดตามเรื่องราวในดินแดนอีสานค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงออนซอนอีสานสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเส้นทางไดโนเสาร์สะออนค่ะ เส้นทางการท่องเที่ยวที่บอกเล่าการเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย เป็นอู่อารยธรรมแหล่งค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และตลอดเส้นทางนะคะเราจะไปรู้จักกับไดโนเสาร์สกุลใหม่ของโลกสี่ตัวค่ะพร้อมทั้งศึกษาประเพณีวัฒนธรรมในเส้นทางไดโนเสาร์สะออนขอนแก่นกาฬสินธุ์ไปสัมผัสเรื่องราวนี้พร้อมๆกันในช่วงออนซอนอีสานค่ะ
เส้นทางไดโนเสาร์สะออน ขอนแก่นกาฬสินธุ์ แหล่งศึกษาด้านบรรพชีวิน เรื่องราวไดโนเสาร์ สัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตบนโลกเมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปี และสูญพันธุ์ไปหมดเมื่อ หกสิบห้า ล้านปี ได้มีผู้ศึกษาและเริ่มค้นพบซากไดโนเสาร์ขึ้น ภาคอีสานจึงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของแหล่งไดโนเสาร์ที่พบมากที่สุดในประเทศไทย และได้ขุดค้นพบไดโนเสาร์สกุลใหม่ของโลกอีก สี่ ชนิด จึงเป็นดินแดนเพียงหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่รวบรวมซากดึกดำบรรพ์นี้ไว้ให้ศึกษาค่ะ
ถ้าเราอยากจะรู้จักไดโนเสาร์ไทยเนี่ยเราก็ไปดูตามจุดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งก็มีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงให้ความรู้ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีที่สำคัญอยู่สองแห่งก็คือ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรที่กาฬสินธุ์พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับที่ที่ภูเวียงขอนแก่นนะครับสองแห่งนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลักในการที่จะแสดงเรื่องราวของไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยเชื่อมโยงกัน ตามแหล่งต่างๆแล้วก็ยังมีการ แสดงจุดค้นพบต่างๆนะครับ คือทั้งภูเวียงแล้วก็ทั้ง กาฬสินธุ์ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรเนี่ยก็จะมีหลุมขุดอยู่ด้วย นอกจากนั้นก็จะมีจุดอื่นๆอีกอย่างเช่น พวกแหล่ง รอยเท้าไดโนเสาร์เช่นที่ภูแฝกกาฬสินธุ์ก็จะมีร่องรอยของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่นะครับอันนั้นก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงต่าง
เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่น ออกเดินทางไปยังอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ชมพิพิธภัณฑ์สิรินธร พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน แหล่งศึกษาซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่มีมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น จากนั้นเราไปยังวัดภูข้าวนมัสการพระพุทธไสยญาติ พระพุทธรูปแกะสลักหินนอนตะแคงซ้าย และตลอดระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร จากเมืองกาฬสินธุ์ถึงพิพิธภัณฑ์สิรินธรจะได้พบเรื่องราวของไดโนเสาร์หลากหลายอารมณ์ให้อมยิ้ม จากหุ่นจำลองระหว่างทางค่ะ
เฉพาะจาก ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ไปสหัสขันธ์ ที่เป็นสิรินธรสามสิบกิโล จังหวัดกาฬสินธุ์เองได้ปั้นเรื่องราวไดโนเสาร์ตลอดเส้นทางเลยมีทั้ง ปรับทัศนียภาพเป็นเหมือนไดโนเสาร์โผล่ขึ้นมาจาก พื้นดินเป็นเป็นเป็นเนินหญ้าครับแต่เป็นไดโนเสาร์ผมเรียกว่าไดโนเสาร์ดำดินคือเป็นจุดที่น่าจะถ่ายรูปนะฮะ มีสวนสาธารณะแทนที่จะเป็นสวนสาธารณะธรรมดาก็ทำเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ ที่อบตนา แถวทางผ่านนั้นนะฮะก็มีอารมณ์ขันครับมีป้ายว่าระวังไดโนเสาร์ข้ามถนนนะฮะ บางจุดที่สหัสขันธ์เองมีสวนไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ มีไดโนเสาร์หลากหลายพันเลยนะฮะคือตลอดเส้นทางสายเนี้ย ถ้าเราได้แวะ ชื่นชมกับไดโนเสาร์เนี่ยมันทำให้เส้นทางสายนี้เนี่ยมันประทับใจมากขึ้น
เส้นทางจากขอนแก่นถึงอำเภอเวียงเก่า จะได้พบกับไดโนเสาร์หลากหลายสกุลให้สัมผัสจากงานปั้นบนเกาะกลางถนนระหว่างทาง แวะชมอุทยานไดโนเสาร์สีเวียง สวนสาธารณะพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ กับหุ่นจำลองไดโนเสาร์ สันนิษฐานว่าเท่ากับขนาดของจริง เมื่อมาถึงพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง ก็จะได้พบเรื่องราว การขุดค้นพบไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่น และบริเวณใกล้เคียง การกำเนิดโลก กำเนิดหิน แร่ วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต โลกดึกดำบรรพ์ค่ะ
จากเส้นทางนี้ถ้าไปดูที่พิพิธภัณฑ์ สิรินธรนะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ภูเวียง ก็จะเห็น ไดโนเสาร์ที่เรา ค้นพบที่เคยมีอยู่ในประเทศไทยนะครับว่ามีชนิดไหนบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีขนาดใหญ่แค่ไหนแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาซึ่งต่างกันในระหว่างสองร้อยล้านถึงร้อยล้านปีแล้วก็ยังจะได้ ยืนยันไปถึง วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในแต่ละช่วงเวลา คือกลุ่มของไดโนเสาร์หรือว่าพวกซากดึกดำบรรพ์พวกนี้มันก็จะบอกเราได้ถึง ชีวิตในอดีตที่เคยมีอยู่บนแผ่นดินไทย
มาเส้นทางสายนี้นะ จะได้รู้จักน้องไดโนเสาร์ทั้งสี่ตัวนะนะฮะ อาจจะมีความรู้มากขึ้นแล้วก็เพื่อให้มันง่ายๆในการที่จะพูดถึงเราพยายามสร้างชื่อเล่นเขาอย่างเต้าเจ้าคอยาวเราเรียกว่าน้องโยก เจ้าที่เป็นกินรีไมมัสเหมือนนกกระจอกเทศเราเรียกน้องเปรียวนะฮะเจ้าที่สยามโมไทรันัสเนี่ย หน้าตามจระเข้เราเรียกว่าน้องแข่น้องแข่เป็นภาษาอีสานเรียกว่าจระเข้แล้วก็น้องดุที่ตัวที่ เป็นบรรพบุรุษของทีเร็ก เราเราสร้างจุดเด่นขึ้นมาเพื่อให้ เยาวชนได้รู้จักผมคิดว่าเมื่อเราสร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วเด็กอยากรู้ลึกขึ้นนะไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปนะอยากจะรู้จัก น้องแขว่ามีความเป็นมาอย่างไงซึ่ง ในในฐานข้อมูลเราก็มีข้อมูลอย่างลึกมากขึ้นผมคิดว่าเรากำลังสร้าง เยาวชนรุ่นใหม่ซึ่ง อาจจะเป็นนักบรรพชีวินในอนาคตครับ
น้องโย่ง ภูเวียงกอซอรัสสิรินทรเน่ ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ เดินสี่ขา ลำตัวยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร น้องเปรียว กินนรีไมมัส ขอนแก่นเอซิส ไดโนเสาร์หุ่นคล้ายนกกระจอกเทศ ผู้ปราดเปรียว ขนาดยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร น้องแข่ สยามโมโซรัสสุธีธรณี ไดโนเสาร์ปากจระเข้ เดินด้วยสองขาหลัง ยาวประมาณ เจ็ด เมตร น้องดุ สยามโมไทรันนัสอีสานเอซิส ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร เป็นบรรพบุรุษของทีเล็กซ์ จอมโหดแห่งทวีปอเมริกา ในหนังเรื่องจูราสสิกพาร์ค เรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้บนเส้นทางไดโนเสาร์สะออนค่ะ
และในสัปดาห์หน้าเราจะไปทำความรู้จักกับน้องโย่งค่ะ ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตัวของไดโนเสาร์สกุลใหม่ของโลก ที่ค้นพบในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและน่าออนซอนแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมในสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจในดินแดนอีสาน หรือมีลูกอีสานที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมได้ ก็แนะนำเข้ามาในรายการของเรานะคะ และอย่าลืมติดตามชมรายการทีวีจออีสานได้ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ลิมอำนวยลาภพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ